สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ วันนี้นะคะที่สาขาตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะ กับสมาชิกผู้ใช้รถ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ Direct คันนี้นะคะ กับรถที่มีอาการควันดำวิ่งอืดเร่งไม่ออกนะคะ ทีมช่างวินิจฉัยอาการเบื้องต้นนะคะ พร้อมให้คำแนะนำปรึกษาแนวทางในการแก้ไขค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะว่ารถยนต์คันนี้จะทำการแก้ไขอะไรบ้าง
เอา flushing มาก่อนนะ flushing oil หนึ่งขวดมาใส่สตาร์ทเครื่องแล้วก็เปลี่ยนถ่าย เอาน้ำมันเครื่องเอาสิบห้าเดี๋ยวเอามาเช็คควันดำ
จากที่ทำการตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการวัดควันดำก่อนซ่อมบำรุงแก้ไขนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเติมน้ำยา Flushing Oil ค่ะ เพื่อช่วยชะล้างภายในเครื่องยนต์ให้สะอาดขึ้นค่ะ ปราศจากการกัดกร่อนไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องยนต์ค่ะ หลังจากที่เติมน้ำยา Flushing Oil ไปแล้วนะคะ เราจะทำการฟรีเครื่องยนต์ไว้สัก ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะคะ แล้วก็เราจะไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองเครื่องกันค่ะ รวมไปถึงการเติมสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ ผลิตภัณฑ์จากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ น้ำมันเครื่องเป็นส่วนสำคัญในการทำงานของเครื่องยนต์นะคะ ที่ช่วยหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆภายในได้ดีเยี่ยมนะคะ และช่วยรักษาระดับความร้อนในเครื่องยนต์ให้ปกติ และควรเปลี่ยนพร้อมกรองเครื่องค่ะ เพราะกรองเครื่องมีหน้าที่ดักจับสิ่งสกปรกที่มาจากน้ำมันเครื่อง เขม่าจากการเผาไหม้และเศษโลหะจากการเสียดสี เพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกปนเปื้อนในน้ำมันเครื่องนะคะ ช่วยให้มั่นใจได้ว่าน้ำมันทุกหยดจะไหลสู่เครื่องยนต์ของคุณอย่างใสสะอาด เติมสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ สารกันหอนเกียร์กระปุก เอส สี่สิบ ลดการสึกหรอของเกียร์และอุปกรณ์ภายในห้องเกียร์นะคะ เหมาะสำหรับรถยนต์ Isuzu สารเสริมประสิทธิภาพค่ะ สารกันหอนเฟืองท้าย เอส สามสี่ศูนย์ ลดการสึกหรอของเฟืองท้ายและระบบเฟืองท้าย ควบคู่กับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ สารเสริมประสิทธิภาพค่ะ วี ที วัน Super Treatment นะคะ เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของซันซอยค่ะ ซันซอย Alpha Sin ซี เจ สี่ น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูง มีส่วนประกอบของน้ำมันสังเคราะห์และน้ำมันพื้นฐานคุณภาพสูง ผสมสารคุณภาพชนิดพิเศษ โดยใช้เทคโนโลยีชั้นแนวหน้า จึงมีความคงตัวสูง สามารถใช้งานได้ทุกสภาวะ ให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์และยอดเยี่ยม ในมาตรฐานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง หลังจากที่ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็เติมสารเสริมประสิทธิภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการวัดควันดำ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าควันดำจะอยู่ที่เท่าไหร่ค่าควันดำอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เกินมาตรฐานกฎหมายกำหนด ทีมช่างทำการแก้ไขในลำดับต่อไปค่ะ เปิดฝาครอบวาล์วนะคะ ทำการถอดหัวฉีดออกมานะคะ แล้วก็ทำการ set up ระบบวาล์วให้กับรถยนต์คันนี้ใหม่นะคะ เพราะว่ารถยนต์ที่มีการใช้งานจะเกิดการสึกหรอจากการใช้งานค่ะ ก่อนประกอบหัวฉีดเข้ากับเครื่องยนต์นะคะ เราจะเติมสารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ ช่วยในเรื่องของน้ำมันเครื่องหาย ช่วยเคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบค่ะ ประกอบหัวฉีดค่ะ ปิดฝาครอบวาล์ว ซีลยางฝาวาล์วนะคะ จะต้องทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่ารถยนต์ที่มีการใช้งานนานๆนะคะ จะเกิดการสึกหรอเสื่อมสภาพหรือชำรุดได้ค่ะ เติมสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์ว ช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการล้างท่อไอเสียพร้อมเทสทดสอบควันดำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะให้ลูกค้านำไปทดสอบขับขี่ภาคสนามค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบควันดำกันนะครับ กับโครงการนะครับรถควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ สวัสดีครับตอนนี้นะครับก็ทดสอบนะครับ Isuzu นะครับรถคันนี้ก็เป็นรถใช้งานนะครับเพลาลอยมาเลยทีเดียวนะครับคันนี้ก็รู้สึกว่าจะใช้งานหนักนะครับ เป็นเครื่องยนต์ไดเรกนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมรบกวนขอชื่อนิดนึงครับผม
ชื่อสุวัสด์ครับ
ครับผมเดินทางมาจาก
อุทัยธานีครับผม
อุทัยธานีรถอีซูซุคันนี้มีอาการเป็นไงบ้างครับพี่
อ่า ควันดำครับ
ควันดำ
เร่งไม่ค่อยขึ้น อืด รถอืด
ครับ
ครับ
แล้วอย่างอื่นมีอีกไหมฮะ
เบื้องต้น อย่างอื่น เบื้องต้นคือเวลาจอดติดไฟแดงนี่
ครับ
ควันเต็มถนนเลยครับ
ควันท่วมออกมาเลย
<chuckles> ควันท่วมเลย
นะครับ
อ่า
รู้จักใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ไงครับ
ได้ทางยูทูบครับ
ติดตาม YouTube มานะครับ
ครับ
มั่นใจนะครับ ว่ารถจะหาย
มั่นใจ <chuckles> มั่นใจครับ
มั่นใจนะครับ วันนี้นำรถมาทำเต็ม
ถ
step เลย
ครับผม
นะครับ ดูแลในเรื่องของหัวฉีดเช็คเช็ควาล์ว
ครับ
นะครับ ตรวจสอบระบบวาล์วนะครับ เช็คหัวฉีดเช็คปั๊มนะครับ ตรวจสอบปั๊มนะครับ แล้วก็ ดูแลในเรื่องของสารเสริมประสิทธิภาพที่ใส่เข้าไปในรถคันนี้
ครับ ครบทั้งระบบเลย
นะครับ เต็มระบบเลยนะครับ
ครับ
ทั้งน้ำมันเฟืองท้ายซึ่งคันนี้เป็นเฟืองท้ายเป็นเพาเอลนะครับสารเสริมประสิทธิภาพที่ต้องใส่เข้าไปเพื่อเคลือบลูกปืนป้องกันในเรื่องของลูกปืนหอนแล้วก็ใส่ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเกียร์เข้านิ่มขึ้นไหม
นิ่มขึ้นครับ
นิ่มขึ้นนะครับก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก็เติมสารเข้าไปดูแลล้างหัวฉีดนะครับใส่เข้าไปในถังเรียบร้อยนะครับการขับขี่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ครับ อ่า มาไวขึ้นครับ อ่า ตอบสนองได้ดี
ตอบสนองได้ดี
ครับเข้า
ควันดำ
ควันไม่มีเลยครับ <laughs> ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว นั่นแหละครับนั่นก็คือการดูแลนะครับที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับรถยนต์ตอนเช้าที่มาเนี่ยเครื่องเดินหอบมาด้วย
ใช่ ตอนเช้า
อืม
ทุกเช้าสตาร์ตมีควันไหลเลย
ไป
ออก ออกออกท่อเลย
อ่า ออกท่อเลยเครื่องก็จะเดินไม่เต็มหอบ
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
นะครับตอนนี้อาการหอบแก้ไขเรียบร้อย
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ดำเนินการทดสอบการขับขี่ดูนะครับก็รอรับอีกสี่คัน
ครับ
รอรับอีกสี่คันรถ
<laughs>
รถรถอ่าที่ใส่เผาเอวนี่ไปวิ่งงานแบบไหนครับ
อ่า ไว้ขนอะไหล่เครื่องจักร
ครับ
ขนน้ำครับ
ขนน้ำ
ครับผม
นะครับแล้วก็อะไหล่เครื่องจักรด้วย
ใช่ครับเป็น
นะครับอ้าวฝากร้านมาเลยนะครับ
<laughs> น้ำดื่มพูนทรัพย์ครับ จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผมก็จะนำรถเข้ามาดูแลที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งทุกคันเลย
ครับ ครับได้ครับ
นะครับเพราะว่ารถเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล
ใช่ครับดีเซลหมดเลย
นะครับ และที่สำคัญนะคุยกันนอกรอบเจ้าของรถบอกว่าคือผมไม่ซีเรียสนะครับต้องการให้รถใช้งานได้จริงนะครับจบไม่มีควันดำนะครับไม่มีมลพิษกับอากาศนะครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งคือเป็นเขาเรียกอ่าเป็นการเคารพต่อสังคมเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเป็นการดูแลสังคมด้วยนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้กำลังมาแล้วนะครับโควิดไป
ใช่ครับ
พี เอ็ม มาแล้วครับ
<chuckles>
นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็การตรวจสอบการดูแลนะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับมีข้ออ่าพิพาทกันในเรื่องของระบบนะครับ
ครับ
อี จี อาร์ นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับไปดูได้ในคอมเมนต์ต่างๆนะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราไม่แนะนำนะครับในการอุด อี จี อาร์ นะครับแต่เราจะแนะนำในการแก้ปัญหาในเรื่องของระบบนะครับรถยนต์ของท่านเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินนะครับก็สามารถโทรปรึกษาที่สใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับเรามีอาจารย์ใหญ่นะครับมีทีมช่างที่จะให้ข้อมูลนะครับการดูแลเบื้องต้นนะครับหรือว่าจะนำรถเข้ามาตรวจสอบนะครับก็ยินดีนะครับทั้งสาขาอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็สาขาภาคตะวันออกจังหวัดระยองครับนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เดินทางมาน้ำดื่มอะไรนะครับ
ครับครับ น้ำดื่มพูนทรัพย์ครับ
น้ำดื่มบุญทรัพย์จังหวัดอุทัยธานี
อุด ครับผม
นะครับก็นำรถมาดูแลที่นี่นะครับก็ฝากในเรื่องของน้ำดื่มด้วยโซนอุทัยนะครับโซนอุทัยก็สามารถสั่งน้ำดื่มได้นะครับหรือสังเกตที่หลังรถเราจะมีสติ๊กเกอร์ให้ด้วย
<chuckles> ครับ ครับ
นะครับว่ารถคันนี้ได้ผ่านการทดสอบได้ผ่านการดูแลนะครับเกี่ยวกับควันดำนะครับแล้วก็ผ่านการทดสอบภาคสนามนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวไปดูค่าควันดำกันนะครับว่าเหลือเท่าไหร่เมื่อเช้าเท่าไหร่ครับได้ดูไหม
ไม่ได้ดู ครับ
ไม่ได้ดูอ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่อยู่อยู่ที่เครื่อง วางอยู่ที่เครื่อง
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ได้ครับ
subscribe นะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนพร้อมส่ง Isuzu นะครับ เพลาลอยคันนี้กลับอุทัยธานีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ